เมนูใต้เมนูเด็ดเผ็ดร้อนครับ กับเมนูนี้ครับคั่วกลิ้งหมูสับหอมกรุ่นด้วยสมุนไพร เริ่มมาเตรียมเครื่องสมุนไพรกันก่อนเลยนะครับ ซอยตะไคร้ครับ ซอยข่าอ่อนด้วยนะครับ เราสามารถเคี้ยวสมุนไพรพวกนี้เข้าไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ซอยใบมะกรูดด้วยครับ เพิ่มกลิ่นหอมของสมุนไพรเข้าไปด้วยครับ เด็ดพริกไทยอ่อนเตรียมไว้ด้วยนะครับ เคี้ยวไปโดนเนี่ยกรุบๆเผ็ดร้อนดี นำหมูสับมา 300 กรัมครับ รวนลงในกระทะเลยนะครับ ใช้ไฟกลางครับ ค่อยๆลวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุก สูตรนี้เชฟจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับ ลวนให้หมูเริ่มสุกแล้วก็แห้งตามที่ต้องการนะครับ แล้วเชฟก็จะใส่พริกแกงใต้ลงไปอีก1ช้อนโต๊ะเลยครับ พริกแกงใต้ของเชฟจอมสูตรนี้นะครับ ใส่ไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ค่อยๆยีๆไปครับ ผัดให้พริกแกงใต้เชฟจอมเนี่ยแตกตัวให้หมดเลยนะครับ เมนูคั่วกลิ้งหมูสับนี่เป็นเมนูสุดฮิตในร้านอาหารใต้เลยนะครับ ลองดูนะครับ ทำตามไม่ยากเลยเมนูนี้ ดูให้จบครับ แล้วลองนำไปปรับสูตรเป็นหมูชิ้น เป็นไก่ เป็นเนื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนื้อสัตว์เนี่ยตามใจชอบเลยนะครับ ได้ที่แล้วครับ ใส่เครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ตะไคร้ซอยครับ ข่าอ่อนซอย ผัดให้สมุนไพรเข้ากันให้หมดแล้วก็เริ่มสุกให้หมดเลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าว1ช้อนชานะครับ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะในส่วนของน้ำตาลนี่ครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อนครับ โรยใบมะกรูดซอยลงไปเลยครับ อาจใส่เป็นพริกขี้หนูลงไปอีกสัก 4-5 เม็ดครับ เป็นลูกโดดนะครับ เนื่องด้วยรสชาติของพริกแกงเนี่ยมันลงตัวอยู่แล้วนะครับ เชฟแทบไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ สังเกตดูดีๆ ใส่แค่น้ำตาลอย่างเดียวเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ เมนูใต้รสเด็ดที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ